สวัสดีวันพฤหัสบดีจ้า
ปุยนะแถลงข่าวปมฟ้าใสไม่เซ็นสัญญาพร้อมบอกยกมงกุฎ Miss Universe Thailand 2019 ให้ ถ้าคิดว่าเหมาะสมก็มารับคืน กันนภัทรแจงโพสต์สตอรี่ IG ไม่ได้สื่อถึงมารีเบอร์เนอร์ หลังอีกฝ่ายมีข่าวไฮโซตามจีบ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับอูเอมมาแล้วนะฮะวันนี้ full team
โอ้โห สวัสดีพี่อู๋ค่ะ
สวัสดีครับ หายหน้าหายตาไปพักใหญ่ๆไปเลี้ยงลูกมานะฮะอาจจะใต้ตาคล้ำนิดนึง
<laughs> คุณพ่อลูกอ่อนเป็นยังไงบ้างอัปเดตหน่อย ค่ะ
<laughs> แต่ว่านี่แต่งแล้วนะครับอ่ะต้องบอกว่าช่วงนี้ข่าวบันเทิงของเราเข้มข้นจริงๆ แต่ว่ายังคงเข้มข้นน้อยกว่าเนสกาแฟกระป๋องนะครับ อร่อยเข้ม
ไม่ต้องเขย่า
โดยไม่ต้องเขย่าด้วย
ถูกต้องนั่นเองมาที่ข่าวแรกของเรานะคะอันนี้ก็เข้มเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกับกาแฟเลยนั่นเองนั่นคือข่าวของพี่ปุ้ยพี่ณะเมื่อวานค่ะเขามาแถลงข่าวที่ช่องของเรานี่
ฮะ ครับ
กันดารมากเลยอะ
แหละแล้วก็มาพูดแบบนี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากให้ฟ้าใสนะ ถ้าคิดว่าเหมาะสมมาเอามงคืนไปได้เลย
คือเรื่องมงเนี่ยคำพูดหนึ่งชัดเจนจะเรียกว่าคืนได้ยังไงก็ไม่ได้ให้ตั้งแต่แรก
ว่าอย่างนั้นกันไปงานนี้จะไม่รู้ว่าจบยังไงนะคะกรณีการถกเถียงกันเรื่องไม่เซ็นสัญญาระหว่างกอง
โอ้โห ฮะ
TPN แล้วก็คุณฟ้าใสปวินสุดาดรูอินหรือว่า
มูลนิธิวันเลิฟ ซึ่งมันแบบโอ้โหกันดารมากเลยอะ
Miss Universe Thailand ปี 2019 ซึ่งตอนนี้ค่ะก็ยืดเยื้อมาสักพักละเมื่อวานค่ะพี่ปุ้ยพี่ณะนะคะรวมถึงคุณนกชวลาแล้วก็ทนายความของทั้งสองท่านเนี่ยค่ะก็มาที่สตูของเรานั่นแหละ
ครับ
PPTV นะคะทั้งนี้ค่ะพี่ปุ้ยได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาร่วมเป็นสักขีพยานในการยืนยันในครั้งนี้ด้วยนะคะว่าบริสุทธิ์ใจจริงๆเขาบอกอย่างนี้น้องก็คือฟ้าใสเนี่ยแจ้งว่าทำสัญญาหายและผลัดเรื่องการเซ็นสัญญาไปจนวันเดินทางก็ยังไม่เซ็นสักทีทั้งที่กองเนี่ยส่งสัญญาณให้หลายรอบแล้วส่งสัญญานะคะขอโทษทีและมีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงในสัญญารวมถึงส่วนแบ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าต่างประเทศก็
iPad พี่
ฮะ
ขอเก็บ 50-50 เพราะอย่างนี้มันต้องมีการจ่ายค่าดำเนินการค่าเอเจนซี่ด้วย
ครับ
ในประเทศนะคะ 70-30 นั่นเองนอกจากนี้ค่ะยังมีการแก้ไขสัญญาการทำงานการกุศลด้วยถ้าหากเกิน 12 ครั้งเนี่ยจะคิดค่าตัวรวมถึงรับงานได้ไม่เกิน 3 ชั่วโมงต่อวันปิดท้ายค่ะด้วยการยกมงกุฎให้คุณฟ้าใสเลยพร้อมบอกว่าหากคิดว่ามีความชอบธรรมและเหมาะสมก็มาติดต่อรับมงกุฎคืนไปได้ค่ะ
ด้วยตัวเอง
ใช่
ผู้ให้สัญญาตกลงว่าจะปฏิบัติหน้าที่อำลาตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2019 ในวันเวลาที่ทางบริษัทกำหนดไว้ในการประกวด Miss Universe Thailand 2020
พี่ปุ้ยหนูงงหนูถามแบบคน ถามแทนคนอะเนาะ รางวัลต้องเยอะที่พี่ปุ้ยมีอะเช่นรถยนต์เช่นเงินสดและอื่นใดทำไมน้องเอาแค่500,000
พูดตรงๆว่า น้องเขาก็คงไม่อยากจะ ทำงานกับเราอันนี้พี่ณรู้ดี
คือน้องคงไม่สะดวกใจที่จะทำงานกับ TPN ต่อไปในอนาคต
ค่ะ
เพราะว่าน้องมองถึงอันนี้ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผลประโยชน์ที่ตามมาจากการที่น้องอยู่ในตำแหน่งตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เงินแค่มงกุฎ3.5 ล้านเงินสดอีก1.5 ล้านเอาแค่ตรงเนี้ย3 ล้านบาทเนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยน้องเข้าใจว่าน้องอาจจะหางานได้อีกเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วต้องมาแบ่งกับ
ค่ะ
TPN อีกอะไรอีก
ค่ะ
ซึ่งน้องไม่สะดวกใจในการที่น้องจะเข้ามาทำตรงนี้แล้วหรือเปล่า อันนี้พี่ไม่ทราบ
ค่ะ
พี่คุยกับพี่ปุ้ยแล้วเนี่ย
คุยด้วยกันเนี่ยหารือร่วมกัน
คุยด้วยกันแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปประมูลหรอก นะครับ ก็ขอ
ก็ถ้าน้องคิดว่าน้อง
ยก น้องถ้าน้องคิดว่าน้องมี คุณสมบัตินะครับแล้วก็มีความชอบธรรมที่จะได้
เราให้ค่ะ
มงกุฎอันนี้เราให้น้องครับ
น้องติดต่อมาที่
น้องติดต่อ
TPN นะคะมารับไปค่ะ เราจะไม่พูดกันถึงข้อบันทึกข้อตกลงใดๆทั้งสิ้น
เราเก็บขึ้นนะครับ
นะ
ก็นี่แหละเป็นบทสรุปบทแรกเหมือนกัน
ฮะ
แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่เอ็มฟังแล้วก็ค่อนข้างจะไม่ได้เอ็นเอียงนะ แต่เราฟังมาคือฟ้าใสเนี่ยไม่ได้เซ็นสัญญาก่อนที่จะไปประกวด
อืม
Miss Universe ปี 2019
ครับ
ทาง TPN เขาต้องลงนามให้อะเหมือนกับยืนยันตัวตนให้อะ
คือมันมีเรื่องของของรางวัล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นธุรกิจบางอย่างเนี่ยมันต้องมีลายลักษณ์อักษรจริงๆ
ใช่
แต่ทีนี้พอน้องไม่เซ็นปุ๊บของรางวัลก็ไม่มา
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็คือเรื่องของตัวลายลักษณ์อักษรในเอกสารสัญญานะครับมันคล้ายๆกับว่าเหมือนแบบสมมุติไปต่อยมวยอะมันมีมวยสากล
ถูกต้อง ค่ะ
มวยไทย แต่คือน้องต่อยมวยไทยแต่น้องขอใช้ศอกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้รวมถึง
มันผิดเงื่อนไขกติกา
ในอนาคตของทาง TPN ก็ต้องดูให้ดีถ้าสมมุติว่านางงามคนไหนไม่ได้เซ็นสัญญาก่อนเนี่ย
ครับ อืม
อาจจะต้องดูเหมือนกันว่าจะได้ไปประกวด Miss Universe หรือเปล่ามันก็ต้องเรียนรู้กันไปเป็น
ครับ
process ในการทำงานด้วย
อ่ะตอนนี้เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าน้องฟ้าใสเองก็ไปทำผลงานได้ดีได้ประทับใจคนไทยอยู่แล้ว
ค่ะ เยี่ยมมาก
ตอนนี้โฟกัสไปที่อแมนด้าดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างที่บอกเชียร์ให้สนุกนะครับมาดูกันที่เรื่องราวของกันมารีกันหน่อยคู่นี้เขาเลิกกันไปพักใหญ่ๆ แต่ก็ยังคงมีข่าวมาเป็นระยะระยะระยะนะฮะคือล่าสุดนี้เนี่ยกันเองเขาได้ลงสตอรี่ IG เนี่ยบอกว่ายินดีด้วยนะหลายคนก็เลยงงว่าเอ๊ะไปยินดีกับใครนะ
มัน คล้ายๆเพลงน้องอิงเลยแบบดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักทีหรือเปล่านะ
อีกฝั่งหนึ่งเขามีคนใหม่หรือเปล่านะฮะหนุ่มกันเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อความนี้ไม่ได้เกี่ยวกับมารีแต่ว่ายินดีไปยังเพื่อนซีอย่างคุณตั้มวราวุธนั่นเองนะครับที่คุณตั้มเขาเรียนจบนะส่วนตัวคุณกันก็บอกว่ามีไลน์ไปนะครับแต่ว่ามารีเนี่ยเปิดอ่านนะแต่ไม่ตอบอ่ะตรงนี้บางคนก็มองว่าการไม่ตอบมันก็คือคำตอบอยู่แล้วนะครับเป็นยังไงฟังเสียงกันนภัสหน่อย
ค่ะ ครับผม
อ๋อไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ
ก็ยินดีหลายเรื่องครับเมื่อวานนี้
เออแล้ว story นั้นที่เราลงคือยังไง
โอ้เมื่อวานตั้ม
อ่า
ลงว่าเรียนจบแล้ว
อ๋อแล้วใครอีก
แล้วก็มีถูกหวยไงเราจะโยงเลยครับ
เออ
มันจะมีการโยงอะไรกับเราอยู่ตลอด
อืม
พอแล้วครับ
เวลา
สัพเพสัตตาสัตว์อะไรเป็นพันธุกิจกันนะครับ
สวดแผ่เมตตาเลยเหรอ
ครับผม
เออ
อ๋อยังครับช่วงนี้ขออยู่คนเดียวก่อนดีกว่า อยู่คนเดียว happy กว่ามีทักหาไหม มีส่งไปบ้าง มีส่งไปบ้างเขาอ่านเขาไม่ตอบ ผมว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้เวลาเนาะใช้เวลาคนบางคนใช้เวลาไม่เท่ากันอะไรเงี้ย ผมเองก็ผมก็พร้อมเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันได้
ยินดีด้วยนะกับการถูกลอตเตอรี่แล้วก็กับคุณตั้ม
ชัดเจน ครับ อะไรประมาณนี้ก็ได้
เขาว่ามาอย่างนั้น
แล้วแต่มันมีหลายเรื่องในชีวิตให้ได้ยินดีกัน
<laughs>
นะ
ไปต่อดีกว่าสำหรับคู่รักคู่นี้นะคะเปลี่ยนโหมดเลยคุณเอสเตอร์แล้วก็เคนภูมิภูมิน่าจะเป็นคู่รักที่เขาคบกันมาค่อนข้างยาวแล้ว
ครับ เตรียมตัวแล้ว
แต่
หรือเปล่า
เตรียมตัวอีกสักพักเลยนะพี่อูเขาบอกว่าอีกสัก5
วิวาหรือเปล่ายังเหรอ
ปีเลยนะ
โอ้โห
ยาวๆไปแต่ก็ย้ำชัดเจนนะคะว่าคนนี้แหละแต่งแน่นอนแต่ขอเวลาค่ะเก็บเงินอีกสักหน่อยนะคะสร้างรากฐานอีก5
ครับ
ปีจะได้ทำตาม step ที่วางไว้ได้สบายๆนะคะซึ่งทั้งคู่เขาบอกงี้ว่าเห็นตรงกันว่า5 ปีเนี่ยไม่นานเกินไปหากมีความเสมอต้นแล้วก็เสมอปลายอีกทั้งนะคะเขาบอกว่าไม่ถือเคล็ดก่อนหน้านี้เอสเตอร์เนี่ยเขาให้รองเท้าเป็นของขวัญบางคนก็ถือเคล็ดไงว่าถ้าให้รองเท้าไปมันก็จะเหมือนกัน
ครับ เดี๋ยวจะเดินแยกจากกันไป
อะไรอย่างนั้นคุณเคนก็เลยแซวว่าเดี๋ยวเอาค่าตัวมาจ่ายเป็นค่ารองเท้าแทนให้ละกันค่ะ
ครับ
ก็คุยบ้างไม่คุยบ้างเนาะก็มันเหมือนคุยกันเรื่อยๆมากกว่าครับก็5 ปีอะครับประมาณอีกใช่ใช่ ใช่
มันนานเกินไปไหมพี่เคน
ก็ไม่นานนะครับผมว่าเดี๋ยวพอเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นมันแป๊บเดียวมันก็ผ่านไปแล้วอะปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะกำลังดีครับ
หนูรู้สึกว่าถ้าตราบใดที่เรายังแบบเสมอต้นเสมอปลายหมายถึงว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองแบบทิฐิเยอะต่างคนต่างยอมที่จะแบบลดทิฐิแล้วปรับเปลี่ยนเข้าหากัน หนูว่ามันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันยืนยาวได้
เป็นคู่ที่น่ารักมากๆยังไงก็รอติดตามแล้วกัน5 ปีอาจจะนานไปนะเอาสัก3 ปีแล้วกัน
แต่เพื่อนผมเนี่ย2 ปี confirm มาละ
นี่
ไม่เกินนะฮะไปเดา
เวียเบลล่าเหรอเวียเบลล่า
โอ้โหจะบอกว่าไปเดาต่อเองไม่ทันแล้วนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับกับ
ค่ะ
Pop News Daily วันนี้เอ็มอูไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ